สวัสดีค่ะ กวางกับน้องอารยานะคะ อยู่ในรถนะคะ แล้วก็นี่เลย อันเน่อันเน่ <laughs> น้าญิ๋งญิ๋งของน้องอารยา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นพี่เลี้ยงแบบว่า
มาเป็นพี่เลี้ยงนะคะ
ปุบปับทัวร์มากอ่ะคือฉันต้อง cancel การขี่ม้าแล้วฉันก็โทรไปบอกเขาว่า
สวัสดีค่ะเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเค let's go
โอเค
อยู่กับตัวเล็กตั้งแต่แบบยังไม่คลานจนตอนนี้คือนางวิ่งแล้วนะ
ใช
พัฒนาการนั้นคือเร็วมากๆคือเห็นอีกทีนึงคือพูดได้แล้วอ่ะ
่
เป็ดอาบน้ำในคู
เอ้า ทำไมอย่างนั้นล่ะ
เป็ดอาบน้ำในคูเพราะในคูมีหอยปูปลา
ลูกลิง
Happy happy
เหนื่อยแล้วไหน sharing ยังไงคะ sharing ไง
อ๋อใช้แอปเปิลให้นะหญิงด้วย โอ้ย
กึ้งยังไง อ่ะกึ้งอย่างนี้อ่ะกึ้ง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 กันละกันละกัน โตไปไหนฮะโอ้โหโอ้โห วันเกิดใครคะ
น้องอะไรอ่ะ
แต่ว่าสิ่งที่แปลกอย่างหนึ่งอ่ะพี่กวางคือนางอ่ะชอบอ้อนหนูตอนเด็กๆนะพี่กวางนะถ้าเกิดหยิบเบลที่แบบว่าพาเดินเล่นขึ้นมาวิ่งมาเกาะขาแล้วอ่ะคานมาเลยอ่ะโหเป็นเด็กฉลาดมาก
ค่ะ เราเป็นแม่มือใหม่เนาะแต่ว่าน้องหญิงก็จะมี ประสบการณ์
เดี๋ยวไม่ใช่แม่นะ ไม่ใช่ฉันก็ยังไม่เคยมีลูก
แต่ประสบการณ์ที่แบบว่าเขาชอบเล่นกับเด็ก
เห็นเขาสอนอะไรเงี้ยก็คือจำมาช่วยพี่กวาง
เออ เลิศนะ จะพาไปร้านอาหารญี่ปุ่นใกล้ๆบ้านถึงร้านเซนไดแล้วปะไปกัน อ่ะนี่ใส่รองเท้าก่อน
แนนนี่นะ โอ้โห
หัวเราะ
อารมณ์ดีแล้วเหรอ
หัวเราะ ชอบใจ เย้ สบายเลยไม่ต้องอุ้มเอง
ก่อนหน้านี้ตอนที่ไปแรกๆพี่กวางกลัวเนาะว่าแบบอยู่กับหญิงสองคนแล้วแบบนางจะร้องเงี้ย
เออ
ไม่ร้องค่ะนางเล่นของนางฉันก็หลอกล่อด้วยขนมจะแอบแบบเฮ้ยแม่มาแล้วกินก่อนแล้วกินก่อนเลยเงี้ยนางก็จะแบบ ไม่ร้องเลย
นี่อันนี้ของอารยานะคะ เดี๋ยวเป็นข้าวหน้าเนื้อจริงๆกวางไม่ทานเนื้อเนาะของเด็กควรจะทานอะไรที่แบบมีเนื้อจะได้มีพวกธาตุเหล็กเยอะๆนะคะ ดูเขาสิดูเขาสองคนสิคะ
ไม่รักยังไงอ่ะนี่หลงมากเลยนะ
เขา เอาจริงๆคุณแม่นะคะที่แบบกำลังดูอยู่รู้สึกว่าบางทีรู้สึกเพลียเหนื่อยนะแบบมีเพื่อนมาช่วยกันแบบเนี่ยออกมาข้างนอกมาช่วยกันดูแลมันก็จะช่วยผ่อนคลายไปได้เยอะมากๆ
สนุกเลยแต่คือให้หญิงมาเลี้ยงทั้งวันอีก
<laughs> อารยาเป็นคนที่ไม่ร้อง
ชอบเข้าสังคม
ชอบเจอคนชอบออกมาข้างนอกอะไรเงี้ย ถั่วและญี่ปุ่น
นี่ ชอบจริง
งำเนี่ยเขากินหมดได้เลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ลองแกะเอง Yeah you got it เก่งมาก
ตาหวานสิตาหวานใส่สิคะตาหวาน โอ้โอ้ดูขาดูขาเขาเนี่ย
ต้องทำตาหวานใส่
วันใช่ไหมหญิงโอ้โหโอ้โอ้
เก่ง High five High five yeah Say hi โบกมือให้ก่อน โอเคส่งจุ๊บให้ด้วยส่งจุ๊บให้ด้วย เฮ้ย
หน้าที่ของพ่อแม่เนาะก็คือแบบต้องให้แบบอาหารเขาหลากหลายวาไรตี้เนาะเนี่ยแบบพวกแบบมะเขือเทศอะจริงๆอะกวางไม่ค่อยทานไม่ค่อยชอบทานอะไรอะตอนแรกก็ไม่ชอบทานแต่พอแบบให้บ่อยๆบ่อยๆเขาก็ทาน
จะเอาในมือหญิงทำยังไงคะจะเอาต้องทำยังไงโอเค เอาอะไรคะ ทำยังไงทำเสียงซุปยังไง
ไงคะ
เมื่อกี้คือนางอยากกินซุปนะคะแล้วนางทำเสียงสูตรซุปก็เลยรู้ว่านางอยากได้อะไรเพราะซุปตั้งอยู่ไกลมาก
อืม
อยากชิมไหมเอาเปล่า
อืม มีวาซาบิเปล่า
เออว่าดูวาซาบินิดนึง โอ้โห
โอ้มัน happy
ชอบความแบบสดแบบแรงๆของหญิง
อะไรอะใช่คะเอา
ป้าป้า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ป้าป้านี่หมามา
มาม่า มาม่า
ทานเสร็จแล้วนะคะ นี่ดีจังเลยเวลามีพี่เลี้ยงจำเป็นมาด้วยนะคะ ปกติคือต้องอุ้มน้องอารยาเองหอบทุกอย่างเอง พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ กวางจะไปซื้อหนังสือเลยดีกว่าเนาะหญิงอยู่ด้วยละ
อารยาได้หญิงพาไปเที่ยวไปไหม พยักหน้า
ดูเขาเล่นกันค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สยามพารากอนนะคะ ไม่เอารถเข็นด้วยนะคะ คุณญิ๋งญิ๋งบอกว่าไม่เป็นไรค่ะอุ้มได้ ถ้าหลายๆคนดูอยู่นะคะ อาจจะสงสัยว่าทำไมกวางไม่ใส่แมสให้กับน้องนะคะ คือคุณหมอบอกว่าถ้าเด็กต่ำกว่า2ขวบเนี่ยเขายังเอาแมสออกไม่เป็น มันอาจจะทำให้แบบขาดอากาศหายใจได้ แล้วก็จริงๆน้องอ่ะเขามีแบบรูหายใจที่เล็กมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยแทบจะติดโควิดยากมาก นอกจากแบบบุคคลที่ติดโควิดจริงๆ แล้วเอาหน้ามาใกล้ๆน้องมาจูบน้องอันนั้นถึงจะติด มาเดินเดินอ่ะเดินเดิน
โอเค
อ้อนค่ะ ถ้าแบบไม่อยากลงแบบเนี้ยคือกำลังแบบปรับตัวดูอยู่ว่าอยู่ที่ไหน
ลูกฉัน
นี่นะ อันนี้คือแม่ลูกเสื้อคู่เหมือนกัน อันนี้ล่ะคะ
ใช่ต้องมีอะไรที่ลิงก์กันน่ะใช่
มีกิฟต์ไหม
ลิงก์หน่อย
ปล่อยให้เขาอยู่ด้วยกัน2คนแล้วกันโซน Children เต็มไปหมดเลย
ความสุขของนางจริงๆ
แม่นมดูแลนะคะ เชิญตามสบายเลยค่ะ
ทางนี้เดี๋ยวฉันจัดการเอง
ค่ะเสร็จแล้วนะคะนี่ของน้องอารยาได้หนังสือมาหลายเล่มเลยนะคะ แล้วก็ ตัวน้องอารยาเอง
นอกจากจะได้หนังสือแล้วก็ได้หนึ่งแดง
โอ้ แดงคาโนเลยโถ
ซูมซิซูมซิ
ขณะที่เลือกหนังสือไปนะคะ ก็ แนนนี่ก็อยู่กับน้องอารยา แต่น้องอารยาแบบจะเดินขึ้นบันไดไงบันไดมันมีแบบแค่ขั้นสองขั้น แล้วก็พลาด
นางเป็นเด็กที่อึดมากร้องเหมือนคนอดกลั้นอ่ะร้องแบบ
เออ
แต่คือไม่โวยวายไม่โวยวายเลย
นิดเดียวลองนิดนึง
แต่คือแบบก็น่าจะเจ็บและแดงอ่ะ อะคิสแนนนี่นะ อุ้ยมีจุ๊บที่มีเสียงจุ๊บแล้วนะเดี๋ยวนี้
จุ๊บมามีจุ๊บมามี
อ่ะจุ๊บจุ๊บ
โอ้โห อ่ะ
นางก้มหัวมาใส่เอง
ประกอบเลยลูกอ่ะ
อย่า ตั้งแต่นางตกบันไดนะคะหัวโน นางไม่เคยลงบันไดเองเลยนางจะยื่นมือมาให้จับ นั่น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  นั่นนั่นนั่น รู้เรื่องแล้วอ่ะลงลงลง ระวังรถจักรยานค่ะ